โบราณว่าไว้ สิ่งของ5อย่างนี้ที่ไม่ควรนำมาใส่บาตร เพราะจะไม่ได้บุญ บาปหนัก ถ้าอยากได้บุญต้องรู้ไว้ การตักบาตรคือประเพณีอย่างหนึ่งที่ชาวพุทธปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล โดยเชื่อกันว่าอาหารที่ถวายไปนั้นจะส่งถึงญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการใส่บาตรในสมัยพุทธกาลนั้นได้มีข้อห้ามไว้แบบนี้ 1. ห้ามใส่เงิน พระรับเงินก็ถือว่าผิดพระธรรมวินัยหรืออาบัติ ชาวพุทธท่านใดอยากจะถวายปัจจัยก็ควรนำไปถวายกับวัดหรือหยอดตามตู้น่าจะดีกว่า 2. ข้าวสารอาหารแห้ง ตามพระวินัยแล้วพระสงฆ์ไม่สามารถทำอาหารเองได้ และพระท่านไม่สามารถเก็บอาหารไว้ข้ามวันได้ ถ้าจะถวายจึงควรเป็นของที่ฉันได้ทันที แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าอยากถวายอาหารพวกนี้ ควรถวายให้กับวัด เพื่อเก็บเข้าโรงทานจะดีกว่า เมื่อถึงช่วงข้าวยากหมากแพง ญาติโยมทั้งหลายก็สามารถเอาออกมาประกอบอาหารให้พระฉันได้ 3. บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารกึ่งสำเร็จรูปมันสะดวกมากในการนำมาเก็บไว้ เพื่อเตรียมในการทำบุญตักบาตรตอนเช้า แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้น มันเต็มไปด้วยแป้ง และมันจะทำให้พระสงฆ์ได้รับแต่คาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ก่อให้เกิดเป็นไขมัน และจะทำให้พระสงฆ์สุขภาพไม่ดีตามมานั่นเอง 4. ผลไม้และธัญพืชที่มีเมล็ด ตามพระธรรมวินัยแล้วถือว่าเป็นของที่ไม่เหมาะสม ในสมัยพุทธกาลนั้น ถือว่าของเขียวโดยเฉพาะผักหรือผลไม้ คนที่ตักบาตรไม่สามารถถวายผลไม้ที่มีเมล็ดได้ เพราะถือว่าเมล็ดนั้นยังสามารถที่จะให้กำเนิดชีวิตได้อยู่ ถ้าพระสงฆ์รับประเคนและเผลอฉันเมล็ดเข้าไป จะต้องอาบัติ เพราะฉะนั้นถ้าจะถวายต้องทำให้สุกหรือเอาเมล็ดออกก่อน และหั่นให้พร้อมทาน จึงจะสามารถฉันได้โดยไม่ผิดพระธรรมวินัย 5. ขนมหวาน ส่วนใหญ่แล้วหลายๆคนมักจะลืมนึกถึงสิ่งที่จะตามมา จึงมักจะเตรียมขนมหวานต่างๆ เช่น ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมห่อต่างๆ เพื่อใส่บาตรพระ ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละว่า มันส่งผลเสียต่อร่างกายมาก ถ้าพระสงฆ์ฉันบ่อยๆ